คลิปนี้เป็นศึกเครื่องตัดหญ้ารุ่นน้ำหนักเบา เป็นศึกที่ดุเดือดไม่แพ้กับเครื่องตัดหญ้ารุ่นใหญ่เลยครับ คลิปนี้ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมอาร์มจากร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรสำหรับคลิปนี้อาร์มจัดศึกมวยเด็ด เป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบามาปะทะเอามาให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่ต้องการเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาๆนะครับ คลิปนี้อาร์มจัดมาให้แล้วถึง 8 รุ่น 8 ยี่ห้อ 8 สไตล์สำหรับลูกค้าที่อยากรู้เรื่องราคากดเข้าไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย อาร์มลงราคาไว้ให้ทุกเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ลองกดเข้าไปดูนะคะ รุ่นแรกที่นำมาให้ลูกค้าได้รู้จักกัน Honda รุ่น UMK 425 STIHL รุ่น FS55 Husqvarna รุ่น 321R MARUYAMA รุ่น BC 210 MITSUBISHI TU 26 น้องใหม่ล่าสุดในวงการ นั่นก็คือของยี่ห้อ efco รุ่น DSH 250 ZENOAH รุ่น BC 2611 น้องใหม่อีกเช่นเคย นั่นก็คือของยี่ห้อ OKIYAMA รุ่น CG 230 มาถึงยกแรกในเรื่องของเครื่องยนต์ขนาด CC ขนาดแรงม้า มาที่ตัวแรกนะครับเป็นของ Honda จะเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 25 cc 1 แรงม้า ต่อมาจะเป็นของค่าย STIHL รุ่น FS55 ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ขนาด cc อยู่ที่ 27.2 cc แรงม้าอยู่ที่ 1 แรงม้า ต่อมาจะเป็นของค่าย Husqvarna รุ่น 321R ตัวนี้จะเป็นขนาด 25.4 cc ขนาดแรงม้าอยู่ที่ 1 แรงม้า มาถึงตัวต่อมาจะเป็นตัวของค่ายมารูยาม่าเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ขนาด cc อยู่ที่ 19.8 cc แรงม้าอยู่ที่ 0.9 แรงม้า ค่าย MITSUBISHI TU 26 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ขนาด cc อยู่ที่ 25.6 cc ขนาดแรงม้าอยู่ที่ 1.2 แรงม้า มาถึงค่ายน้องใหม่ ยี่ห้อ efco ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 25.4 cc ขนาดแรงม้าอยู่ที่ 1.2 แรงม้า ค่าย ZENOAH เครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 25.4 cc ขนาดแรงม้าอยู่ที่ 1.1 แรงม้า มาถึงตัวต่อมาเป็นของทางโอกิยาม่าเครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 26 cc ขนาดแรงม้าอยู่ที่ 1.2 แรงม้า มาถึงยกที่ 2 เป็นยกเสียงเครื่องตัดหญ้าและรอบเครื่องตัดหญ้าในการทำงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของชุดลานสตาร์ทมาดูกันครับว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง ที่ตัวแรกนะครับเป็นเจ้าตัว Honda เขาใช้รหัสเครื่องยนต์ GX 25 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ตัวนี้จะเป็นชุดสตาร์ทแบบดึงเบา ผมเร่งเสียงให้ดูนะ ตัวต่อมาเลยก็จะเป็นของทาง STIHL ตัวนี้ก็จะเป็นชุดลานสตาร์ทแบบดึงเบานะครับ พวกนี้จะเป็นดึงเบาทั้งหมดเลย มาตัวต่อมาเลยเป็นของทาง Husqvarna ตัวนี้ก็จะเป็นชุดลานสตาร์ทแบบดึงเบาเหมือนกันนะครับ เสียงก็จะ ค่อนข้างที่จะคล้ายๆลักษณะ STIHL นะฮะมาตัวต่อมาเลย MARUYAMA ตัวนี้จะเป็นชุดลานสตาร์ทแบบดึงเบาเสียงก็จะไม่ได้ดังนกหูโวยวายเท่าไหร่นะครับมาตัวต่อมาเลยเป็นของทาง มิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิก็จะเป็นชุดลานสตาร์ทแบบดึงเบาเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเสียง ออกนุ่มๆเบาๆนะครับ มาดูที่ตัวต่อมาเลยเป็นของทาง efco ชุดลานสตาร์ทตัวนี้ก็จะเป็นชุดลานสตาร์ทแบบ ดึงเบาเหมือนกันนะ ลูกค้าเสียงก็ไม่ได้หนวกหูนะครับ เสียงนุ่มอยู่ มาดูตัวต่อมาเลยเป็นของทางซีน็อกนะครับซีน็อกตัวนี้ก็เป็นชุดลานสตาร์ทแบบดึงเบาเหมือนกันนะครับ เสียงก็ค่อนข้างนุ่มนะ มาดูตัวต่อมาเลยโอกิยาม่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดลานสตาร์ทแบบดึงเบา เดี๋ยวเร่งรอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมเซตมาให้ใช้กับตัว 4 จังหวะได้แล้วไปหาข้อมูลมา ที่ 3 เรามาดูในเรื่องของการประหยัดน้ำมันกัน มาดูว่าแต่ละตัวนั้นประหยัดน้ำมันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทั้ง 8 รุ่น 8 ยี่ห้อใช้เป็นคาบูไดอะแฟมทั้งหมดเลยคาบูไดอะแฟมมันก็จะได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว แต่ทีนี้ผมจะพาไปดูว่าแต่ละยี่ห้อเขาใช้คาบูของยี่ห้ออะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกของทาง Honda ตัวนี้ใช้เป็นของคาบูวาโบตัวที่ 2 เป็นของ STIHLเขาใช้เป็นคาบูของซามานะครับ ตัวที่ 3 ของ Husqvarna ใช้เป็นคาบูของลุยซิง ตัวที่ 4 นะครับของ MARUYAMA ใช้เป็นคาบูของวาโบ ตัวที่ 5 MITSUBISHI ใช้เป็นคาบูวาโบตัวที่ 6 ของ efco ตัวนี้ใช้เป็นคาบูของ EMAX ตัวที่ 4 ของ ZENOX ใช้เป็นคาบูเรเตอร์ของ w a l b o ตัวที่ 8 ของ OKIYAMA ใช้เป็นคาบูของ w a l b o ยกที่ 4 เป็นเรื่องของการตัดหญ้าในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆในเรื่องของชุดแห่งเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรก Honda จะเป็นก้านที่กระบอกเพลา 24 มิลจะไม่เหมาะกับการที่เราจะไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นชุดหัวโพนดินพวกนี้นะครับจะไม่แนะนำให้ตัดหญ้าอย่างเดียวชุดแฮนด์ทรงกว้างเราสามารถที่จะขยับซ้ายเยอะกว่าหรือขวาเยอะกว่าก็ได้การใส่ใบตัดหญ้าสามารถใส่ได้เลยใส่กระปุกเอ็นออโต้สามารถใส่ได้ทุกแบบทุกชนิดมาถึงตัวที่ 2 จะเป็นของ STIHL กระบอกเพลาอยู่ที่ 26 มิลแต่ผมไม่แนะนำให้ลูกค้าเอาไปใส่ในเรื่องของอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นชุดหัวโพนดินต่างๆให้ใช้ในเรื่องของการตัดหญ้าอย่างเดียวกระปุกเอ็นต้องใช้เป็นกระปุกเอ็นของทาง STIHL เท่านั้นใบตัดหญ้าสามารถใส่ได้สูงสุดถึงขนาด 12 นิ้วด้วยกันนะครับใหญ่กว่านี้ไม่แนะนำแล้วในเรื่องของชุดแฮนด์ทรงสไตล์ยุโรปอยู่แล้วเป็นของทาง Husqvarna ตัวนี้ก็บอกเพลา 26 มิลเหมือนกันแต่ผมก็ไม่แนะนำการติดตั้งอุปกรณ์เสริมหัวพรวนดินใบตัดหญ้าสามารถใส่ได้เลยกระปุกเอ็นออโต้สามารถใส่ได้ทุกรุ่นชุดแฮนด์ก็เป็นชุดแฮนด์สไตล์ยุโรปคือทางด้านซ้ายจะมีองค์ความยาวที่กว้างกว่าทางด้านขวามาถึงตัวต่อมาจะเป็นของทางMARUYAMAตัวนี้กระบอกเพลา 24 มิลไม่แนะนำให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมชุดหัวพรวนดินเหมือนกันใบตัดหญ้าสามารถใส่ได้เลยจะเป็นวงเดือนใบทรงมะละกอหรือว่าจะเป็นกระปุกเอ็นออโต้ต่างๆสามารถใส่ได้เลยชุดแฮนด์จะเป็นแฮนด์ทางด้านซ้ายจะมีลักษณะที่กว้างกว่าทางด้านขวามิตซูบิชิตัวนี้จะเป็นกระบอกเพลา 26 มิลแต่ตัวนี้ไม่แนะนำให้ใส่อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกชุดหัวพรวนดินในเรื่องของตัวใบตัดหญ้าสามารถใส่ได้ทุกชนิดที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยกระปุกเอ็นออโต้สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบชุดแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแฮนด์แบบทรงมาตรฐานไม่สามารถขยับซ้ายหรือขยับขวาได้แต่ว่าชุดแฮนด์ของเขามีขนาดที่ค่อนข้างกว้าง efco กระบอกเพลาจะอยู่ที่ 26 มิลเหมือนกันนะครับในเรื่องของใบตัดหญ้าสามารถใส่ได้ทุกชนิดเลยกระปุกเอ็นสามารถใส่ได้ทุกแบบเลยตัวชุดแฮนด์เป็นสไตล์ยุโรปฝั่งซ้ายจะมีความกว้างกว่าฝั่งขวามาถึงตัวต่อมาเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือซีน็อกตัวนี้จะเป็นกระบอกเพลาอยู่ที่ 24 มิลไม่แนะนำให้ใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆอย่างเช่นพวกหัวพรวนดินไม่แนะนำนะครับใบตัดหญ้าสามารถใส่ได้ทุกรูปแบบใบวงเดือนใส่ได้เลยหรือว่าจะเป็นกระปุกเอ็นออโต้ต่างๆสามารถใส่ได้สบายมากชุดแฮนด์สไตล์ยุโรปเหมือนกันมาถึงตัวต่อมา OKIYAMA ตัวนี้กระบอกเพลา 24 มิลไม่แนะนำให้ใส่อุปกรณ์เสริมแต่ในเรื่องของใบตัดสามารถใส่ได้ทุกรูปแบบกระปุกเอ็นออโต้สามารถใส่ได้ ทุกรูปแบบเลย แล้วสไตล์แฮนด์เป็นสไตล์ยุโรปฝั่งซ้ายมือจะมีขนาดที่กว้างกว่าฝั่งขวามาถึงยกที่ 5 เป็นยกตัดสิน เป็นยกของเรื่องน้ำหนักของเครื่องตัดหญ้ามาดูกันครับของทาง Honda น้ำหนักจะอยู่ที่ 6 กิโลด้วยกัน ตัวต่อมาของทาง STIHL น้ำหนักอยู่ที่ 5.1 กิโลของทาง Husqvarna น้ำหนักอยู่ที่ 6.8 กิโล MARUYAMA น้ำหนักอยู่ที่ 4.6 กิโล Mitsubishi น้ำหนักอยู่ที่ 5.6 กิโล efco น้ำหนักอยู่ที่ 5.8 กิโล ZENOAH น้ำหนักอยู่ที่ 5.5 กิโล OKIYAMA น้ำหนักอยู่ที่ 5.5 ที่ผมชั่งมาเป็นน้ำหนักที่ผมรวมอุปกรณ์ต่างๆแล้ว อย่างเช่นชุดแฮนด์ใบกำบังพวกนี้นะครับผมติดตั้งหมดแล้วผมก็มาลองชั่งน้ำหนักแบบน้ำหนักสดๆดูว่าน้ำหนักของเขาถ้ารวมอุปกรณ์ต่างๆแล้วมันอยู่ที่น้ำหนักเท่าไหร่อาจจะไม่ได้ตรงกับสเปคของเขาที่เขาระบุมาในโบชัวแต่ละโบชัวอันนี้จะเป็นน้ำหนักที่ผมได้ลองชั่งของผมเองดู เป็นไงบ้างครับลูกค้าชอบตัวไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับหวังว่าจะทำให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับการเลือกใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาๆฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าทั้ง8รุ่น8ยี่ห้อทั้งหมดนี้ทางร้าน99เจริญทรัพย์เกษตรของเรามีวางจำหน่ายครบทุกรุ่นทุกยี่ห้อแถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อกับทางร้านของเราทุกรุ่นทุกยี่ห้อด้วยกันนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเรามีช่องทางการติดต่อสั่งซื้อได้หลายช่องทางเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ที่ท้ายคลิปสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจและถูกใจคลิปนี้นะครับฝากมาอุดหนุนทางร้านของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจัดอะไรเด็ดๆให้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ LINE ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่ 2 เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ Line ทางร้านเป็น Line Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง Line ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ID ให้ลูกค้าพิมพ์ @092-3938866 และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ